และนี่ก็คือ สิบสอง ชั่วโมงใน Blox Fruits กับการที่ต้องเป็นเด็กขอผล และฟาร์มแต่เวลแรกจะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับผม เริ่มแรกมายังไม่ทันทำอะไรเลย ก็มีคนมาขอร้องความช่วยเหลือจากผม ผมก็เลยช่วยเขาในการจัดการบอทตัวนั้น ผมก็เลยใส่ skill โชว์พุ่งไปหนึ่งที และช่วยเขาได้อย่างสำเร็จ ผมที่ไม่ได้รอช้าก็เลยทำการฟาร์มแต่เวลแรกเพื่อจะเอาเงินนั้นไปซื้อเรือ และไปหาขอผลกัน ก็เลยฟาร์มไปเลยครับนัวยาวไปจังหวะนี้ ซอยไป ยาวไป ใช้ skill ส่วนตัวที่มี up stack แล้วก็ฟาร์มแบบรัวๆพอผมมีเงินเสร็จแล้วผมก็ไม่รอช้าที่จะซื้อเรือ พอผมกดเข้าไปผมก็เห็นเรือในราคาเงิน หนึ่งพัน บาท ผมก็เลยซื้อไปเลย ใช่ครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็น ผมโดนขโมยเรือ จากนั้นผมก็ได้ทำการนั่งเรือไปยังเกาะลิงเพื่อจะไปหาคนที่สุ่มผลและผมจะขอผลเขาพอผมขับไปได้สักพักผมก็ได้รู้ว่าเรือผมมันแรงจนหยุดไม่อยู่ ผมก็เลยพุ่งชนไปเลย ในขณะนั้นเองผมก็ได้หันไปมองเขาใช่ครับ แล้วเขาก็ยังเต้นอยู่ โคตรดีพอผมกระโดดขึ้นมาผมก็เห็นคนกำลังสุ่มผลอยู่ ผมก็เลยผมพิมพ์ขอเขา แต่พอผมพิมพ์เสร็จเขาก็หายไปแล้ว ให้ตายเถอะ หลังจากที่ผมขอผลมาประมาณ สามร้อย ปี และยังไม่มีใครให้ผลผม แถมยังปล่อย skill ใส่หน้าผมอีก ใช่ ผมก็เลยไม่ขอผลอีก แล้วผมก็นึกได้ว่ามันมีวิธีการหาดาบแบบใหม่อยู่นี่หว่า ผมก็เลยลองขับเรือออกไปหาดู ซึ่งตอนที่ผมขับนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเรือผมแรงเกินไปผมเลยชนไปเลย ใช่แล้ว เสร็จแล้วผมก็พยายามจะที่จะขึ้นเรือ แต่สุดท้ายผมก็จมน้ำ แต่โชคร้ายก็ยังมีโชคดีครับ เพราะว่าขาที่สามผมเกี่ยวเรือไว้ทำให้ผมรอดตายมาได้ แต่อย่างท่านที่ผู้ชมเห็นนะครับ เรือผมนั้นถอยไปแล้วชนไป ใช่ครับ เรือผมบั๊กไปแล้ว สุดท้ายผมก็มาถึงเกาะได้พอดี แล้วผมก็ได้ทำการทำตามคลิปฝรั่งที่เขาบอกว่าวนสามรอบแล้วจะได้โยรุก็เลยวนไปเลยครับสามรอบ จากนั้นผมก็ได้ไปเปิดกล่องดู ให้ตายเถอะท่านผู้ชม พอผมได้โยรุนั้นผมก็ได้ทำการไปฟาร์มยาวๆเลยครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ได้ไปดูแผนที่ แล้วผมก็ได้รู้ว่าเวลไหนฟาร์มตรงไหนบ้าง ผมก็เลยออกฟาร์มเลยทันที ผมที่ย้ายมาฟาร์มที่ใหม่พร้อมกับคนอีกสามคนที่ตามผมมาและจะแย่งผมฟาร์มในอีกไม่ช้า หลังจากที่ผมผ่านจุดเลวร้ายตรงนั้นมาได้ ผมก็ได้ไปฟาร์มที่ใหม่ เพราะว่าผมมี เอ็กซ์ พี คูณสองทำให้ผมฟาร์มเร็วขึ้น หลังจากนั้นผมก็เห็นคนต้องการความช่วยเหลือ ผมก็เลยไปช่วยเขา โดยการตีหนึ่งที สงสัยเขาจะขอบคุณผม ทุกคนพูดพร้อมกันว่า pretty good job so far ผมที่สงสัยว่าทำไมมือเขาถึงสีดำและประกายแสง ก็ได้หันไปเห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ผมก็เลยไปช่วยเขา นั่นมันทำให้เพื่อนผม up ผมต้องขอบคุณเขา ตอนที่ผมฟาร์มอยู่ผมก็ได้หันไปเจอลิงตัวใหญ่ที่กำลังทุบพื้นอยู่ และเลือดเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยเข้าไปตีมัน พอผมตีเสร็จก็ทำให้ผมรู้ว่ามันแข็งแกร่งมาก มันทำให้เศษกระดูกของผมหล่นลงน้ำหล่นดังจ๋อม แล้วผมก็ตาย ใช่ครับ ผมลืม save ในจังหวะที่ผมกำลังจะไปตีตัวที่มันฆ่าผมไว้ ผมก็ได้เหลือกไปเห็นด้านขวามือของผม นั่น นั่นคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ที่ผมตีมันไม่เข้าเลย ให้ตายเถอะ ผมเลยไม่เสียเวลาและและรีบไปตีตัวที่ผมแค้นในทันที จังหวะที่ผมใส่นัวกับมัน ผมก็ได้กด skill ว่าวไป แล้วผมตีมันไปสองที ปุ้ม มันก็ตายเลยทันที ผมดาบผม up มาแรงมาก ผมที่ฟาร์มอย่างลำบากก็เลยไม่รอช้า ฟักดาบโยรุมาพร้อมกับใช้สูตรในการสุ่มผล ผมคิดว่าผมจะได้ผลโลเกีย และพอผมสุ่มเท่านั้นแหละ ผมได้ผลล่องหน เห็นแต่มือให้ตายเถอะ ผมที่ตื่นเต้นและไม่ได้รอช้าก็เลยได้ลองผลใหม่ไปเลย โอ้พระเจ้ามันยืดได้ดีมาก แล้วผมก็รู้ตัวอีกทีนึงว่าผมไม่สามารถว่ายน้ำได้แล้ว ผมก็เลยรีบวิ่งไปฟาร์มเลยครับ ในระหว่างทางนั้นก็ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้น้องผมนั้นตกเรือไปทำให้ผมนั้นต้องควบคุมแรงเรือทั้งหมด ให้น้องผมขึ้นมาแล้วก็ตัวกระบักที่เห็น ให้ตายเถอะ เข้าไปในเทโบอ่ะ เสร็จแล้วผมก็ได้รู้ว่ามันมีการนั่งเรือแบบใหม่ แบบเด้าคู่ ผมที่เคยผิดพลาดไปแล้วก็เลย save ก่อนเลย เพราะว่าผมอาจจะตายได้ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการแบบฟาร์มแบบยาวๆเลยครับท่านผู้ชม ผมที่เคยไปดูคลิปของฝรั่งมาเลยรู้ว่าตรงนี้มีกล่องเพชรที่แบบว่าได้เงินมหาศาลทำให้ผมได้เงินก้อนโตมา แล้วผมก็ฟาร์มยาวไปเลยครับ จากตรงนี้มันทำให้ผมรู้ว่าผมฟาร์มไม่ได้เลย ผมโดนแย่งฟาร์มหมด ผมก็เลยต้องไปฟาร์มอีกที่หนึ่ง แต่ดูนี่สิ ผมยังรับเฟซเก่าอยู่เลย ผมเลยต้องงัด skill การฟาร์มแบบรวมกลุ่ม แล้วก็ฟันเลยทีเดียว นี่ขนาดผมรวบรวมกลุ่มเลือดของผมแทบจะไม่เหลือ มันทำให้ผมคิดการฟาร์มแบบใหม่ การฟาร์มแบบรวมกลุ่ม แล้วก็แบบ dash มันทำให้ skill player ของผมนั้นอัปเกรดขึ้น ผมฟาร์มได้ง่ายขึ้น ฟาร์มได้ดีขึ้น เลือดผมลดน้อยลง แต่ก็น้อยกว่าครึ่งอยู่ดี แล้วมันได้เวลาที่ผมจะต้องมาปิดฉากกับบอสตัวนี้ก่อนที่ผมจะไปฟาร์มอีกที่หนึ่ง แต่ว่าผมโดนน้องผมตี ผมก็เลยตีคืน แต่ผมตีไม่เข้า ผมก็เลยตีบอสแทน แล้วผมก็ตีบอสไปอยู่สักพักทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยผมตีบอสไม่เข้าเลย ผมพยายามอยู่ตั้งนานให้ตายเถอะ ผมรู้ว่า อ๋อ มันใช้ดาบกับตัวนี้ไม่ได้ ผมเลยรับ ally ทันที เพราะว่าผมโดนตีอีกรอบหนึ่งแล้วน้องผมก็ oh shit ผมก็ได้กาเฟซนั้นออกแล้วไปทำเฟซเก่าเลยทันที น้องผมก็พูดปลุกใจทำให้ผมนั้นอยากไปฟาร์มมันอีกรอบหนึ่ง แต่ดูนั่นสิ นั่นแหละ ให้ตายเถอะ นั่นมันกำลังใจเลยนะ ผมก็ได้ทำการฟาร์มหมัดทำการใช้ skill ทั้งหมดพุ่งใส่มันเข้าไปในบ้าน ผมเกือบตายแต่ก็รอดมาได้ แล้วผมก็ใช้ผลยางใส่มัน แล้วก็หลบแบบฮาคิราชัน แล้วก็ฟาร์มแบบชิวๆตรงหน้าต่าง ให้ตายมันไม่ใช่หน้าต่างมันคือประตู แต่มันก็ทำให้ผมตายอยู่ดี ผมก็เลยทุ่มแรงกายครั้งสุดท้ายสู้กับมัน แล้วผมก็ตายอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้เวล แต่ดูนั่นสิ เวลของผมยังเหลืออีกตั้งหนึ่งเวลนะ พอผมฟาร์มอีก wave นึงก็ทำให้ผมรู้ว่า เอ้ย มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยเวลนี่หว่า ผมก็เลยไปตีตัวสุดท้าย โอเค คราวนี้ผมจะได้ไปเริ่มฟาร์มเกาะใหม่ได้สักที ผมที่ไม่รอช้าเลยพุ่งตรงมาที่เกาะเต็มตัวเต็มตังที่จะมาซื้อของกับลุงคนหนึ่ง พอผมซื้อเสร็จผมก็หันไปเห็นกล่อง ผมก็เลยรีบไปเก็บกล่องกล่องนั้นเลย ให้ตายเถอะ ผมเป็นคนที่ตาเร็วที่สุดในโลก แล้วผมก็กลับไปซื้อฮาคิอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็ลองใช้ดูว่ามันดูเท่ไหม อืม ใช้ได้ หลังจากที่ผมฟาร์มมานานผมได้เหนื่อยผมก็ได้นั่งพักแล้วก็ชมตัวเองหล่อเก๊กหล่อเก๊กเท่ดู แล้วพอหลังจากนั้นไอตัวข้างๆผมมันก็กระซิบบอกผมว่าไอ้หนุ่มแกน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าใช่ แล้วมันก็บอกผมว่าตามข้ามาสิข้าจะพาเจ้าไปเป็นราชาโจรสลัด ผมก็เลยฟันดาบไปทีนึง โอ้เกือบลัดโดนแล้ว หลังจากที่ผมฟาร์มชิวๆผมก็ได้ไปเก็บกล่อง พอผมเก็บกล่องผมก็ได้เอ้ยเอ๊ะมันเจอหลุมนี่หว่า พอผมเจอหลุมเสร็จแล้วผมก็เลยโดดลงไปดูครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือหลุมอะไรนะมันถึงซ่อนไว้ ผมเลยเดินเข้าไปครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆ จนพบกับชายคนหนึ่งที่รออยู่เราข้างบน เขาชื่อว่า Funking Flu ให้ตายเสร็จแล้วเขาก็ไล่ผมออกมา ผมก็เลยออกมา แต่ไอหลุมนี้มันลงโคตรยาก ในช่วงที่ผมมาอยู่ทะเลทรายผมก็ได้ฟาร์มยาวๆไปเลยครับ แบบฟาร์มแบบเหนื่อยมากเลย มันฟาร์มยากมากเลย เพราะว่าผลปีศาจที่ผมมีนั้นมันไม่โลเกียด้วยสิ ให้ตายผมผมก็ต้องฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ให้ตาย โอเค งั้นเราตัดไปตอนที่ผมฟาร์มไป เวลหนึ่งดีกว่า หลังจากที่ผมฟาร์มที่ใหม่อยู่นานผมก็ได้คิดสูตรในการฟาร์มมาแบบใหม่เลยก็คือการที่ผมต้องต้อง dash ไปนั้นน่ะมันจะเสีย energy มากเพราะฉะนั้นผมก็เลยฆ่าตัวตายครับพอผมฆ่าตัวตายผมก็ได้เสีย energy ในการ dash แค่ครั้งเดียวก็คือการ dash ไปรับ quest ถูกไหมท่านผู้ชม พอผม dash ไปรับ quest เสร็จปุ๊บผมก็ได้ไปทำ quest ต่อเลยโคตร easy หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จผมก็ได้มุ่งหน้าไปเกาะลิงทันทีและในระหว่างที่ผมมุ่งหน้าไปผมก็ได้เห็นคนต้องการความช่วยเหลือโดดๆอยู่นั่นแหละครับเขาคนนั้นแหละผมก็เลยพุ่งไปรับเขาเลยเขาที่พยายาม dash อยู่นานผมก็เลยเอาเรือไปจอดข้างหน้าเขาแล้วเขาก็ขึ้นมาได้สำเร็จแล้วเขาก็โอ้ฆ่าตัวตายหลังจากที่ผมคิดอยู่นานว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ผมก็ได้เห็นเขาลอยขึ้นมาเลยครับนั่นดูหัวเขาดิ <coughs> ลอยไปเลยขณะที่ผมกำลังชื่นชมหัวใครที่กำลังลอยไปอยู่ก็มีคนมาตีเรือผมเหมือนเขาพยายามจะที่จะพังเรือผมแต่เรือของผมนั้นแข็งแกร่งเกินไปเขาก็เลยยอมแพ้แล้วเขาบอกฟากเฮ้ยกูไปตีลิงก็ได้วะผมที่กำลังขับเรือเล่นก็มีคนกระโดดกระโดดเหมือนเห็นผมเป็นแท็กซี่ผมก็เลยแวะเข้าไปรับเขาแล้วเขาก็ขึ้นมาบนเรือผมผมก็เลยพิมพ์ถามเขาไปว่าจะไปไหนดีครับแล้วเขาก็ตอบกลับมาด้วยการตีผมแล้วก็ปล่อยไฟใส่ผมแต่ก็มีผลลูมที่ช่วยผมไว้โดยการเอาหินขึ้นมาทุบผมที่แค้นมากผมก็ได้เอาดาบโยรุฟันไปแต่ผมฟันไม่โดนโอ้ผมลืมเปิดฮาคิแล้วผมก็ตายทันที ผมที่ไม่ได้รอช้าก็ได้มารับน้องของผมที่กำลังฟาร์มอยู่ในเกาะทรายแล้วจังหวะที่ผมกำลังขับเรือไปรับน้องผมก็ตาม เสร็จแล้วผมก็ได้กระโดดขึ้นมาแล้วผมก็ได้รู้ว่าโอ้พระเจ้าตัวผมบั๊กเหรอผมไม่แน่ใจก็เลยลองใหม่อีกครั้ง โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะผมรู้สึกเหมือนผมมีพลังพิเศษพิเศษกว่าใครๆผมเลยลองโดดแบบมาริโอดึงๆ ในระหว่างที่ผมนั่งเรือไปเรือของผมที่ว่าแรงอยู่แล้วผมก็ได้ใช้ผลปีศาจของน้องผมที่แบบว่าเป็นผลโลเกียทำให้ เรือของผมนั้นเร็วแรงขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามีการผสมผสานของระหว่างเทโบกับผลปีศาจทำให้เรือนั้นแรงขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วผมก็รีบมาฟาร์มเกาะใหม่เลยทันทีโดยที่ไม่รอช้าใช้ดาบโยรุฟันก็ใช้น้องผมให้เป็นประโยชน์ในการล่อบอทเอาไว้เพื่อให้ผมฟันฟรีและทำ quest ได้อย่างง่ายดายแต่สุดท้ายผมก็ตายอยู่ดีผมที่รู้สึกว่าฟาร์มแล้วตายบ่อยมากเลยไม่ยอมแพ้ก็เลยแบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วผมก็เลยเริ่มเลยครับ เริ่มเริ่มฟาร์มต่อไม่ใช่เริ่มไปเกาะใหม่ครับไปสุ่มผลครับเรียบร้อยครับผมที่เจอคนก็เลยช่วยไปเลยครับตอนนี้โดดขึ้นไปเพื่อสุ่มผลจังหวะที่ผมสุ่มผลนั่นแหละ ให้ตายเถอะมันสุ่มไม่ได้แต่ผมก็ไม่ลืมที่จะเป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยคนฟาร์มในเวลแรกเพราะว่าผมเคยเป็นคนฟาร์มตั้งแต่แรกมาก่อนเลยรู้ว่ามันฟาร์มยากขนาดไหนเขาเหมือนที่ขอบคุณผมแล้วก็ยิงอะไรมาไม่รู้น้องผมก็เลยปัดดาบไปทีหนึ่ง นั่นแหละครับ เละเป็นขี้เลยผมที่ไม่รู้จะทำอะไรใน map นี้และเบื่อจากการฟาร์มผมก็เลยมาทำภารกิจอื่นในการหาดาบว่าผมต้องเหยียบปุ่มให้ครบห้าปุ่มเพื่อไปเปิดประตูอะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็เลยไล่หาปุ่มครับเจอไปแล้วหนึ่งปุ่มแล้วผมก็มาแตะปุ่มที่สองแต่แล้วก็หาไล่แตะปุ่มที่สามครับอยู่ในเกาะนี่แหละมันอยู่ในเกาะนี่แหละแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่พยายามจะฆ่าผมแต่ผมปิด พี วี พี ไว้อยู่ผมเกือบตายแล้วให้ตายแต่ผมโชคดีมากผมที่ได้เจอศัตรูคู่แค้นก็เลยไปลองทักทายสักหน่อยปล่อย skill ดาบโชว์ไปทีนึง ให้รู้ว่าผมแข็งแกร่งหลังจากที่ผมไปฟาร์มเกาะอื่นมาอย่างยาวนานแล้วผมก็ได้มาแตะปุ่มที่สี่ก็เหลืออีกปุ่มหนึ่งที่ผมจะไม่แตะปุ่มสุดท้ายผมที่กำลังนั่งเกาตูดอยู่ และนั่ง เอ เอฟ เค อยู่ข้างบนน้องผมก็ถือไฟมาโชว์ผม ถามผมว่าเอ้ยมันไปหยิบไฟมาตรงไหนผมก็เลยลงไปข้างล่างโอ้พระเจ้า แต่ผมก็ได้ไฟมาเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปทำอะไรเหรอ เดี๋ยวติดตามชม part หน้านะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ ขอถ่ายปิดคลิปแบบเท่ๆหน่อยละกัน โอเค หนึ่ง สอง สาม แชะ สวย